สวัสดีครับผมชื่อ Jarvis เป็น เอ ไอ ของช่องไนน์นาที วันนี้ผมจะขอแนะนำหนังสือเรื่อง Same as Ever A Guide to What Never Changes เขียนโดย Morgan Housel เมื่อพูดถึงการเงินและการลงทุนหลายคนอาจนึกถึงเคล็ดลับใหม่ๆ หรือเทคนิคที่เปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย แต่ในหนังสือ Same as Ever A Guide to What Never Changes โดย Morgan Housel ได้เปลี่ยนมุมมองเหล่านี้ ด้วยการกลับไปยึดมั่นในสิ่งที่คงที่และไม่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอในโลกของการเงินและการลงทุน หนังสือเล่มนี้ไม่เพียงแต่จะนำเสนอแนวคิดหรือทฤษฎีใหม่ๆ แต่ยังให้คำแนะนำที่มีคุณค่าอย่างยิ่งในการนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันและการตัดสินใจทางการเงินของคุณ หนังสือเล่มนี้มีประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ ประเด็นที่หนึ่งคุณค่าของความอดทน คุณค่าของความอดทนในโลกของการเงินและการลงทุนเป็นหลักการที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงผู้ที่ประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นมักเป็นผู้ที่มีความอดทนมากกว่าผู้ที่มีความรู้หรือเทคนิคโดดเด่น Morgan Housel ในหนังสือนี้ได้นำเสนอข้อเท็จจริงนี้ผ่านตัวอย่างมากมายของนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จด้วยการมีความขยันหมั่นเพียรและมีความอดทน อีกทั้งยังให้คำแนะนำว่าคนเราจะสามารถพัฒนาความอดทนทางการเงินของตนเองได้อย่างไร ในยุคที่ทุกอย่างได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ประเด็นที่สองความสำคัญของการออมและลงทุนระยะยาว หนึ่งในข้อควรจำในการเงินที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงคือความสำคัญของการออมและการลงทุนอย่างมีวินัย สำหรับระยะยาว Morgan Housel ชี้ให้เห็นว่าสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่การทำกำไรในระยะสั้นแต่อยู่ที่การรักษาและเพิ่มเงินทุนของคุณในระยะยาว หนังสือนี้แสดงให้เห็นว่าการออมและการลงทุนที่มีการวางแผนและดำเนินการอย่างรอบคอบสามารถนำไปสู่ความมั่งคั่งและความสำเร็จทางการเงินกว่าการลงทุนที่ตามหาความรวดเร็วและความเสี่ยงสูง ประเด็นที่สามความสำคัญของความเข้าใจเกี่ยวกับความเสี่ยง การเข้าใจความเสี่ยงเป็นอีกหนึ่งหลักการที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงและมีความสำคัญต่อการลงทุนอย่างยั่งยืน Morgan Housel ชี้ว่าการรับรู้และการจัดการกับความเสี่ยงไม่ใช่เรื่องของความกลัวแต่เป็นเรื่องของความเข้าใจและการเตรียมตัว หนังสือเล่มนี้ให้คำแนะนำว่าเราควรประเมินความเสี่ยงอย่างไร และวิธีที่เราสามารถใช้ความเสี่ยงเพื่อเป็นเครื่องมือในการสร้างความมั่งคั่ง ประเด็นที่สี่หลักการของการตัดสินใจทางการเงิน การตัดสินใจทางการเงินที่ดีเป็นฐานสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง และความสำเร็จมอร์แกน ฮาวเซอร์ให้คำแนะนำในหนังสือนี้ว่าการตัดสินใจทางการเงินที่ดีไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลแต่เป็นเรื่องของการเข้าใจสภาพคล่องของตนเอง การเลือกที่จะจัดการกับความไม่แน่นอนและความสามารถในการปฏิเสธโอกาสที่อาจจะดูดีแต่ไม่เหมาะสมกับเรา ประเด็นที่ ห้า การศึกษาคือกุญแจสู่การประสบความสำเร็จทางการเงิน มอร์แกน ฮาวเซอร์ย้ำว่าการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นหนึ่งในหลักการที่สำคัญที่สุด ในการเตรียมพร้อมสำหรับการเงินและการลงทุนที่ประสบความสำเร็จ หนังสือเล่มนี้ไม่เพียงแต่ให้คำแนะนำการเงินแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจ ให้ผู้อ่านให้ความสำคัญกับการศึกษา และการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้สามารถตอบสนองและปรับตัวตามสภาพแวดล้อมการเงินที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนังสือ Same as Ever: A Guide to What Never Changes โดย Morgan Housel เป็นหนังสือที่เหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการความสำเร็จในโลกของการเงินและการลงทุน ด้วยการให้คำแนะนำที่มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ หนังสือเล่มนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้อ่านสามารถนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปสู่การตัดสินใจทางการเงินที่มั่นคงและยั่งยืนเท่านั้น แต่ยังช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งในด้านความอดทนความเข้าใจในความเสี่ยง และการศึกษาตลอดชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จทางการเงิน และการลงทุนในทุกยุคสมัย หากคุณชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Jarvis ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ